ไปดูในเรื่องของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับในช่วงวันที่
ครับ
5-8 กุมภาพันธ์นี้เนี่ยท่านนายกจะเดินทางไปเยือนประเทศจีนนะครับและจะหารือกับท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับประเด็นสำคัญก็คือเสริมสร้างความร่วมมือในเรื่องของการท่องเที่ยวรวมถึงการแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์
อืม อืมครับ อืม
ซึ่งบางทีมันมีกลุ่มจีนเทา
ครับ
เข้ามาแฝงตัวแล้วก็มาก่อปัญหานี้ในประเทศไทย
อืม
นะครับท่านนายกบอกว่าจะไปคุยกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนี่แหละเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือและไทยกับจีนเนี่ยเรียกว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างแน่นแฟ้นมายาวนานนะครับเรียกว่าปีนี้ประเทศไทยและประเทศจีนจะมีความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการครบรอบ
ครับ
50 ปี
อืม
ก็เรียกว่าเป็นวาระที่เป็นมงคลอย่างยิ่งสำหรับไทยและจีนนะครับนอกจากนี้ก็ช่วยกันในเรื่องของการแก้ปัญหาฝุ่นควันด้วยแหละ
ครับ อืม
นะครับเพราะว่าบางทีมันเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้าน
ใช่ใช่
แล้วประเทศจีนเนี่ยเขาก็เป็นยักษ์ใหญ่ท
อาพี่ใหญ่พี่ใหญ่ <chuckles> ครับ
ี่มีพื้นที่ติดเราบางส่วนแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆเนี่ยก็จะได้รวมพลังกันอย่างเข้มแข็งมากขึ้น
ครับ อืม
ในเรื่องของการแก้ปัญหาและอีกส่วนหนึ่งก็คือการเสริมสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวจีนซึ่งถือว่าเป็นตลาดกลุ่มใหญ่ท
อืม ครับ
ี่ชอบมาท่องเที่ยวในเมืองไทยบางทีที่ผ่านมามันอาจจะมีข่าวลือ จริงบ้างไม่จริงบ้าง
ครับ
ทำให้เกิดความสับสน
อืม
อันนี้ก็จะไปทำความเข้าใจว่าประเทศไทยเราปลอดภัยแน่นอนและมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นทุกอย่างเป็นไปตามมาตรฐานสากลนะครับก็เชิญชวนมาเที่ยวกันได้สบายใจได้
ครับ อืม ครับ
นะครับนี่เลย
อืม
5-8 กุมภาพันธ์นี้นะครับท่านนายกพบกับท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงครับ
ครับ นะ ในเรื่องของพรกใหม่ฮะพระราชกำหนดที่ออกมานะครับอันนี้ก็บอกว่าตั้งเป้าเลยครับในเรื่องของการที่จะเคลียร์กับพวกโจรคอลเซ็นเตอร์
ครับ โอ้อันนี้ดีมากเลยนะผมดูข่าวแล้วทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมีเครื่องมือที่เรียกว่าคล่องตัวมากขึ้น
อา ใช่ๆครับ
ในการจัดการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกลวงประชาชน